คือถ้าอีริคเซนไปยังไงมันก็ต้องหาตัวมาแทน ซึ่งผมอะ ไม่ได้ต้องการให้มันเป็นตัวระดับ100 ล้าน หรือว่าเป็นตัวเนื้อหอมขนาดนั้นหรอก ขอแค่ตัวที่มันมีพลังงาน ช่วยวิ่งช่วยไล่ ช่วยเป็นตัวเชื่อมระหว่าง
อืม
หลังกับข้างบนหน่อย ถึกๆหน่อย แล้วก็เทคนิคพอใช้ได้ นะครับ มันหาได้พวก คือส่วนมากแนวนี้นะ ก็จะเป็นแนวผิวสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แอฟริกันอะไรอย่างเงี้ย อยากจะได้ฟีลพลังงานขึ้นมาเพิ่ม เพราะว่าคือเห็นเอริกเซนลงเล่น <chuckles> ซีซั่นที่ผ่านมาแล้ว รู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ มันเหมือนตัวพลังงานมันหายไป1ตัว นะครับ ผมถึงบอกว่า ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย เราบ่นแม็กโทกันมาเยอะ แต่ด้วยความที่มิดฟิลด์ ซีซั่นต่อไปของเรามันต้องเปลี่ยนถ่ายเยอะอะครับ แล้วถ้าเราเสริมมาได้ไม่พออะ มันมีโอกาสสูงที่แม็กโทจะได้อยู่ต่อ แล้วถ้าเสริมมาแล้วเนี่ย มันใช้คำว่าเสริมมาได้แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย คุณเห็นบทบาทแม็กโทอยู่เยอะแน่ๆ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าต้องการจะหลุดจากแม็กโทนะ อันนี้ว่าตามตรงนะ สำหรับแฟนๆบางท่านนะ มันก็ต้องหาเข้ามาเสริมเติมเพิ่มอ่ะ แล้วตลาดปี 2025 สมมุติว่ากลางมันแกร่งขึ้นเป็นเจนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม็กโทก็ว่าไป เมาส์ก็สำคัญนะครับ เมสันเมาส์ก็สำคัญ แต่ว่า มันก็ต้องดูการ ใช้งานเมาส์อ่ะ ถ้าโค้ชไม่ใช่เทนฮากแล้ว เขาอาจจะไม่ใช้เมาส์ไปยืนกลางก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องดูว่า เขาจะจับเมาส์ไปเล่นตรงไหน นะครับ มันอยู่ที่โค้ชด้วย ฉะนั้น ก็อย่างที่เราคุยกันไปอ่ะ คือถ้ามันยังไม่ได้โค้ชใหม่ หรือยังไม่รู้ว่าเทนฮากจะคุมต่อ มันก็ยังไม่ได้ข้อสรุป แต่เอาจริงๆคือถ้าคุณบอกว่าใช้เมาส์ไปเลยแทนเอริกเซน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ผมว่าเราก็ต้องการตัวพลังงานเข้ามาเพิ่มอยู่ดีอ่ะ
เมา
เมาส์มันก็ไม่ใช่
เมาส์เบอร์ 8
คือเมาส์มันคือในมุมผมยังไงมันก็ดู8บวก10อยู่ดีอ่ะ ผมอาจจะพูดไม่ชัด ผมต้องการ6บวก8เป็นตัวพลังงานที่เชื่อมจากหลังขึ้นไปข้างบนได้ ซึ่งเมาส์มันก็ไม่ใช่บทบาทนั้นอ่ะ
เคยไปคุยกับพี่โบ๊ทเนี่ยแหละ
ผม อืม
งาน
บอตันน่ะอยากได้แนวนั้นน่ะ
เตะ
อย่างที่คุณต๊ะบอกมา
งานโจโคนี่แหละ นานแล้วประมาณหลายเดือนแล้ว เขายังงงอยู่เลยว่าเขายังถามอยู่แล้วว่าแบบเอาตรงตรงตรงเอาตกลงแล้วเนี่ยเทนฮากเขาซื้อมาเนี่ยเขา คิดจริงๆใช่ไหมว่าจะให้เล่นตรงไหนอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคือโอเคเข้าใจนะว่านักเตะเจ็บอ่ะแต่เวลาส่งลงคือ
มันยังดูสับสนใช่ไหมกับตำแหน่งที่ให้เล่น
มัน มัน
ใช่
สุดท้ายมันก็ยังแบบมาหาตำแหน่งให้เมาส์เล่นอะไรแบบเนี้ยให้เล่นเบอร์8ให้เล่นเบอร์10ให้เล่นปีกขวาให้เล่นกลางรุกเยื้องขวา
เพราะดูจากการที่ตอนนั้นที่เขาต้องการตัวเฮ้ยเหมือนเห็นอะไรในตัวเมาส์
มัน
คือไม่แบบเบนเป้าไปเอาคนอื่นเลยเฮ้ยต้องเมาส์เราก็คิดว่าเทนฮากมันคงจะเห็นอะไรดีๆในตัวเมสันเมาส์นะแล้วเลือกเบอร์7ให้ด้วยที่สำคัญนั่นแหละ
คือเมาส์อะเราพูดมาตลอดว่าไม่ใช่นักเตะไม่มีความสามารถ ไม่ใช่นักเตะที่แบบไร้ประโยชน์ด้วยตัว ด้วยตัวศักยภาพนะไม่เกี่ยวกับว่าเจ็บบ่อยแล้วจะมาบอกว่าไม่มีประโยชน์ซึ่งโอเคเจ็บบ่อยมันไม่ได้เล่นอันนี้ใช่แต่ว่าเมาส์เนี่ยถ้าไปอยู่ในทีมที่เขาเป็นส่วนเติมเต็มเช่นเป็นกลางรุกเยื้องซ้ายเยื้องขวาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย
เป็นจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์
มันสอดเข้าไปในเขตโทษเก่งมันสอดเข้าไปแบบเข้าทำประตูได้ไปทำแอสซิสต์ได้ pressing ข้างบนก็พอใช้คือเมาส์มันเป็นส่วนเสริมอะคือถ้าเป็นแบบ สมัยก่อนถ้าคุณเล่นเกมแบบ ขออนุญาตนะ The Sims อะไรอย่างเงี้ยอาร์มเคยเล่นเปล่าวะ The Sims สมัยเด็กอะ เมาส์มันคือ patch เสริมอะแต่มึงต้องลง
สร้างเมือง
install ตัวเกมหลักก่อนอะเข้าใจป่ะกูเคยนะเว้ยตอนนั้นกูไม่รู้เรื่องกูไปซื้อ patch เสริมมาแต่กูไม่มี patch หลักแล้วกูก็ลงเกมไม่ได้นี่คือลักษณะคล้ายกัน ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่ซื้อโครงหลักก่อนซึ่งโอเค เทนฮากกับทีมซื้อขายผมไม่รู้ใครตัดสินใจนะ แต่เขาอาจจะอ่านว่า คาเซ ไหวอีกปีนึงนี่คือการอ่านของทีมซื้อขายกับเทนฮากแต่เทนฮากมีอำนาจ ในตลาดซื้อขายสำคัญนะในที่ผ่านมานะก็ตัดสินไปแล้วคุณก็ไปเอาเมาส์ ซึ่งในมุมของผมคือ เรื่องนี้ผมเห็นต่างเพราะผมรู้สึกว่าคุณควรจะซื้อกลางตัวต่ำ เข้ามาอย่างน้อย ทำให้คาเซมิโร่รับภาระลดลง แล้วไม่ต้องให้คาเซเป็นกลางรับคนเดียวของทั้งทีม ถูกไหมแล้วคนก็จะพูดว่าอัมราบัตล่ะผมย้ำว่าอัมราบัตไม่ใช่แผนหลัก ถ้าอัมราบัตเป็นแผนหลักคุณไม่ซื้ออัมราบัตวันสุดท้ายตลาดซื้อขายหรอกมันเป็นงานแก้ ดังนั้นในมุมผมสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นด้วยกับเทนฮากในตลาดซัมเมอร์ 2023 คือ การไม่ซื้อกลางต่ำก่อนแล้วคุณไปซื้อเมาส์ ส่วนเป้าหมายเมื่อกี้มีหลายท่านพิมพ์ เจาเปาลินยา เจาเปาลินยาไม่ใช่ผมไม่ชอบนะแล้วก็เป็นชื่อที่ช่องแชทเนี่ยพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับผมจะบอกว่าถ้าย้อนกลับไปในปี 2021 ตอนยูโรรอบที่แล้วนะอาร์ม แล้วถ้าแมนยูซื้อเจาเปาลินยาตลาดนั้นนะ กูเนี่ยเชียร์แล้วเชียร์อีกเชียร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตูไม่ซื้อไง เจาเปาลินยาอายุเท่าไหร่3ปีก่อนอายุ26ตอนนี้เจาเปาลินยาอายุเท่าไหร่แล้ว29แล้ว
อืม
ถ้าซื้อมา แล้วเจาเปาลินยาใช่ไหม ผมล่าสุดเนี่ยตลาดรอบที่แล้วเกือบได้ไปบาเยิร์นถูกป่ะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะแต่ตอนนี้เนี่ยเจาเปาลินยาเนี่ย
ครับ
นะครับ29อยู่กับฟูแล่มทีมในอังกฤษ ถ้าจะซื้อโดนโก่งอีก 50-60 อย่างต่ำ นะครับอายุตอนนี้28ปีหน้า29ผมตี29เลยเพราะเดือนหน้าก็29แล้ว ใช้เจาเปาลินยาไปอีกอย่างมากเลยคุณดูร่างกายคาเซตอนเนี้ย ใช้ไป2ปีเดี๋ยวก็ออกอาการอีกผมบอกว่าเจาเปาลินยาเข้าใจว่าคุณดูเขาเล่นเนี่ยมันหนักแน่น นะครับมันแบบโอ้โห แม่งแข็งแกร่งสกัดโคตรถึกเลย ซื้อป่านนี้จะ 30 แล้วอย่าเลย กลางตัวต่ำสกัดโหดๆมีอีกเยอะ ในท้องตลาดคุณไปหามา ผมย้ำไม่ใช่เปาลินญ่าไม่เก่ง มันเล่นได้แต่มันอายุเยอะแล้ว คุณอยากได้มาติด3เหรอ คุณอยากได้คาเซ3เหรอ พอแล้วนะครับ อันนี้ความเห็นผมนะ
อือฮึ